เอาหญ้าออก
สวัสดีค่ะ
สะอาดสะอ้านดีนะ
วันนี้วันที่ 30 เนาะในการกินคอลลาเจนต่อเนื่อง 60 วัน วันนี้กินต่อเลยค่ะนะคะ วันนี้มีคอลลาเจนด้วย มี fiber powder แล้วก็มีนี่เลยโปรไบโอติก W นะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ กินเลยค่ะนะคะเดี๋ยวใส่นี่ก่อนเนาะใส่คอลลาเจนก่อน
อยากกินกิน
Fiber powder นี่ค่ะโปรไบโอติก W ซองเล็กๆน่ารัก
아침에 눈을 떴을 때 부드러운 미소 네가 있어.